ม่นะคะที่ควรรู้นะคะเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะ ในช่วงอายุ สอง ขวบนะคะ สวัสดีค่ะเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่สองเนาะซึ่งสิ่งที่พ่อพ่อแม่นะคะที่ควรรู้นะคะเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะ ในช่วงอายุ สอง ขวบนะคะ ช่วงนี้เด็กทำอะไรบ้างได้บ้างเนาะช่วงนี้ค่ะพ่อแม่นะคะอาจจะเริ่มฝึกนะคะให้เด็กอะคือเข้าห้องน้ำได้แล้ว เพราะเด็กนะคะจะเริ่มเรียนรู้นะคะวิธีการปวดปัสสาวะการขับถ่ายของเขานะคะ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเด็กอะค่ะสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าอ้อมอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นนะคะเราลองมาพูดถึงพัฒนาการด้านอื่นๆนะคะว่าเออเด็กในอายุสองขวบเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ หนึ่ง พัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ เด็กทำอะไรได้ ยืนเขย่งเท้าได้ และยกสิ่งของได้ โดยที่ไม่ต้องเสียการทรงตัว เตะลูกบอลนะคะ ยกแขนสูงนะคะ เดินขึ้นบันได เดินขึ้นเก้าอี้ ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เปิดลูกบิดเนาะ เปิดหนังสือได้ทีละหน้า เริ่มสวมเสื้อผ้านะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ได้เองนะคะ ที่เป็นแบบสวมเนาะ วาดเส้นวงกลมได้เนาะ ต่อบล็อกขนาดสูงนะคะ สองถึงสี่ ก้อนได้นะคะ โดยที่ไม่ล้มได้เนาะ เริ่มมีฟันน้ำนมงอกขึ้นมาด้วยนะคะ มีการพัฒนาการนะคะที่ดีขึ้นในทางบวกเนาะ แล้วอะค่ะเด็กก็จะมีความสูงนะคะเอ่อเต็มที่นะคะในส่วนของด้านร่างกายนะคะ เต็มที่ตามช่วงวัยเนาะ